วันนี้ขอนำทุกท่าน ชมเกาะแม่ฟ้าหลวง ซึ่งเป็นสถานที่เกิดขึ้น เป็นที่งอกเงยขึ้นมาจากแม่น้ำเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันมีเนื้อที่อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ไร่ ซึ่งเทศบาลนครเชียงรายมุ่งหวังที่จะส่งเสริม ให้เป็นสวนสาธารณะและพื้นที่สีเขียวของเมืองเชียงราย เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดในการทำให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน เมื่อเป็นสวนสาธารณะ ก็ทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ โดยเฉพาะด้านการออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน พักผ่อนหย่อนใจ โดยมุ่งหวังที่จะเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมปั่นจักรยานด้วย เมื่อท่านเข้ามายังสวน สวนเกาะแม่ฟ้า เมื่อท่านเดินเข้ามา ท่านก็เดินข้ามสะพาน ก็จะพบกับแม่น้ำกก ซึ่งขณะนี้ บรรยากาศ ค่อนข้างจะสวยงามเนื่องจากว่ามีดอกไม้สีเหลืองอยู่ นะครับ ตามสองไหลทาง สองข้างทาง ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับการ ออกกำลังกาย จะมีสองเส้นทาง ด้านนอกก็จะเป็นสถานที่เดิน ออกกำลังกาย และวิ่ง ส่วนเส้นใน ก็จะเป็นที่ปั่นจักรยานได้ นะครับ ก็นี่เป็น สวน สองข้างก็จะเป็นบรรยากาศทิวทัศน์ ที่สวยสดงดงาม นะครับ อันนี้ก็ท่านก็สามารถ เดินออกกำลังกาย แล้วก็ชมบรรยากาศที่สวยงามได้ นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา นะครับ ถ้าท่านมาเดิน ท่านก็จะได้พบกับ บรรยากาศที่สวยสดงดงามนะครับ วิวทิวทัศน์นะ พระอาทิตย์ ก็กำลังจะลับขอบฟ้า บริเวณริมแม่น้ำกก นะครับ นี่คือความสวยงาม นี่คือแม่น้ำกก นะครับ ที่ สงบนิ่งในยามเย็น นะครับ ช่วงเป็นภาพบรรยากาศที่ ร่มรื่น สดใส ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ชาวเชียงราย มาออกกำลังกาย มาพักผ่อนหย่อนใจ ณ เกาะแม่ฟ้า หลวง บริเวณริมแม่น้ำกก นะครับ นี่ก็เป็น ดอกไม้ที่กำลัง ออกดอกบานสะพรั่ง นะครับ ด้านข้างก็เป็นสายน้ำแม่น้ำกก เมื่อท่านเดินมานะครับ ท่านก็จะพบกับโรงแรม โรงแรมชื่อว่า The Rivery by กตะธานี ซึ่งเป็นโรงแรมขนาดใหญ่สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงราย ก็สามารถที่จะมาพักโรงแรมนี้ได้ แล้วก็เดินออกมาเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตร ท่านก็จะมาพบสวนเกาะแม่ฟ้า ถ้าท่านมาตอนเย็น ท่านก็ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยสดงดงาม พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ท่านก็ได้เห็นแม่น้ำกก ได้เห็นดอกไม้ ได้เห็นลานกว้าง ทำให้ท่านได้นั้นได้รับความสบายอกสบายใจ ร่มรื่นใจนะครับ ก็วันนี้ก็พาท่านชมเกาะแม่ฟ้า ซึ่งเป็นสถานที่ออกกำลังกายของถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนของคนในเขตเทศบาลนครเชียงราย หรือนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจ ก็สามารถที่จะมาเดินพักผ่อนได้นะครับ ช่วงนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นช่วงของโควิด ผู้คนที่เดินออกกำลังกายก็อาจจะไม่มากนัก เพราะทุกคนก็ยังหวั่นเกรงเรื่องของความไม่ปลอดภัยอยู่นะครับ แต่ท่านก็มาได้ เพราะว่าวันที่มาเดินก็มีผู้ที่ออกกำลังกายก็ไม่มากนัก ก็สามารถที่จะมาเดินได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ก็ขอเชิญชวนชาวเชียงราย และนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจในด้านการออกกำลังกาย ต้องการหาสถานที่พักผ่อนในยามเย็น ก็ขอเชิญณเกาะแม่ฟ้า ริมแม่น้ำกก อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ขอเชิญทุกท่านมาพักผ่อนได้นะครับ